วัสดีท่านผู้ชมนะครับผมอยู่กับผมมือทีเฮลนะครับวันนี้เรามาสอนวิธีโหลด Minecraft นะครับผม Minecraft ในคอมนะครับผมไม่เสียตังค์ แบบนี้ นี่ กดเข้าไป ก็จะเจออันนี้ผมเรากดตรงนี้แต่ว่าผมดาวน์โหลดมาแล้ว เนี่ย แต่ว่าเนี่ยผมดาวน์โหลดมาแล้วตรงนี้ เนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยผมดาวน์โหลดมาแล้ว ถ้าเรากดเข้าไปเลยครับ รอพอมันขึ้นนี้ผมให้กดโอเค แล้วก็จะขึ้นแก้วกาแฟตรงนี้ นี่ครับผมเนี่ยผมเรามาโหลด เรามาโหลดแบบนี้ เรามาโหลดให้เสร็จเลยครับผม เนี่ยเห็นผมไหมเนี่ยเนี่ยผมโบกมือเนี่ยเลย รอสักแป๊บนะครับผม โอเครอแป๊บอ่ะพอมันขึ้นหน้าอย่างเงี้ยผม หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่งสองครับผม โมโมนี่ไม่เกี่ยวนะ ตั้งชื่อก่อน ตั้งชื่อเป็นบอยก่อน เคบอยครับผม สตีฟ ให้ครับผมแล้วก็กด enter game เลย กด แล้วก็รอโหลดตรงนี้ ให้มันเต็ม รอโหลดนะอันนี้ดูให้หน่อยนะ อ่ะท่านผู้ชม ถ้ามันได้ออกงี้ก็คือเราโหลดมาเสร็จเรียบร้อยนะแต่ถ้าเป็นคนที่ยัง โฮม เนี่ยผมมันน่าจะขึ้นหน้าอย่างนี้เลยครับผม ถ้าโหลดเสร็จแล้วนะ ให้เรากดตรงนี้ อ่ะทุกคนดูให้ผมด้วยนะ ดูแท็บเล็ตให้ด้วยเพื่อหล่น อ่ะดูให้ด้วย ดูแท็บเล็ตให้ด้วยนะเพื่อหล่นไม่งั้น แค่ผม ขึ้นหน้าอย่างนี้แล้ว อันนี้ก็คือยังโหลดไม่เสร็จนะเนี่ย อ่ะดูให้หน่อยนะคะผม งั้นโดนนี้เนี่ย เอดีแม่ เอเอาเพิ่งตื่น นี่ครับผม นี่ก็คือเวอร์ชั่นนะครับผม เวอร์ชันหนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดศูนย์ หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่งสองนะผม ได้เปิดเสียงให้ดูเลย อ้า อ้าว โหลดมาอีกแล้ว ครับผม รอมันเด้งออก แล้วก็ รอ แม่เห็นไหมผมไหม นี่คือแม่ผม นี่คือพ่อผมเมื่อ นี่คือเนี่ยผมพอมันขึ้นหน้าอย่างเงี้ยนะ ให้เรา กดตรงนี้ อ่ะฝากดูให้ด้วยนะ อ่ะฝากดูให้ด้วยฝากดูให้ด้วย โอเครอแป๊บนึง อันนี้เวอร์ชันไม่เสียตังค์นะครับ อันนี้ฟรีไม่เสียตังค์ เฮ้ย ไปเอเลยแม่ จะได้หลับยาว